นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับเรื่องวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Thinking in Systems A Primer ของ Donella H. Meadows เมื่อหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือหนึ่งในการที่เราจะคิดอย่างไรให้เป็นระบบแน่นอนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ถูกแนะนำผ่านการคิดอย่างเดียวแต่มันคือการตัดสินใจมันคือการลงทุนและมันก็รวมไปถึงการเงินที่เราจะต้องเรียนรู้และใคร่รู้กับมันสิ่งหนึ่งที่สำคัญของชีวิตก็คือเราไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตเราจะเจอสิ่งใดเรารู้แค่ว่าวันนี้เราทำอะไรให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอนั่นแหละมันก็คือการคิดอย่างเป็นระบบผมคิดว่าการเป็นระบบนี้มันเป็นนามธรรมพอสมควร มันไม่สามารถระบบไปเลยอย่างชัดแจ้งว่าสิ่งนี้ต้องคิดแบบนี้แล้วมันจะเป็นระบบแบบนั้นแต่มันกลับกลายว่าระบบในสิ่งที่เราคิดมันก็เป็นกระบวนการสร้างหนึ่งของสิ่งที่เราเคยค้นพบมาถ้าเกิดสมมุติเราค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งเราอาจจะเรียนรู้ว่ามันเป็นแบบนี้เพียงเพราะว่าเราค้นพบมาแต่ระบบแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเหมือนว่าถ้าเกิดสมมติเราพูดในแง่ของความพื้นฐานเราทุกคนอาจจะมีความคิดคล้ายๆกันก็ได้อย่างเช่นเราจะมีความคิดในเรื่องของแง่มุมของการตัดสินใจเหมือนกันอย่างเช่นเรารักสุขเกลียดทุกข์เราต้องการความสุขตลอดเวลารวมไปถึงเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการกระทำบางอย่างของเราได้ถึงแม้ว่าเรารับรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันต้องการที่จะทำและการที่เราทำนี้มันอาจจะดูไม่ดีแต่ฉันก็ยังต้องการทำอยู่ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองปัญหาเป็นเหมือนแง่มุมหนึ่งเป็นเหมือนปมปัญหาหนึ่งเราจะเริ่มแก้ไขมัน แต่ถ้าเราไม่ได้มองปัญหานี้เป็นปมปัญหาหรือว่าแง่มุมในสิ่งที่มันไม่ดีเราจะไม่รู้จักแก้ไขมันเลยการที่เราจะเรียนรู้ที่จะแก้ไขสิ่งสิ่งหนึ่งเราต้องเงี่ยหูฟังสับตาฟังในสิ่งที่ถูกต้องก่อนให้เราค่อยปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่มันควรจะเป็น ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการคิดแบบเป็นระบบนั้นทำได้อย่างไรสรุปมันคือระบบของสมองหรือระบบของเราผมได้ยินคำนี้มาหลายครั้งในหนังสือเล่มนี้ก็ย้ำเตือนผมอีกครั้งหนึ่งว่าการคิดนี้มี2ระบบคือระบบของตัวเองและระบบของสิ่งที่มันเป็นระบบจริงๆเมื่อมาตรวัดหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความถูกต้องหรือความเถรตรงมันควรจะเป็นมาตรวัดที่ดีที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งแต่แน่นอนโลกใบนี้มันกำลังมาบอกกับเราว่าความเถรตรงจนเกินพอดีหรือมาตรวัดบางมาตรวัดมันใช้ได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นวันหนึ่งก็ต้องถอดถอนระบบเหล่านั้นและดึงศักยภาพที่ดีที่สุดมาให้กับเราอย่างเช่นเราต้องเรียนรู้ว่าคนคนนี้เขาคิดอย่างไรเชื่อมั่นอะไรและเราจะใส่ความรู้สึกนั้นลงไปให้ได้มากที่สุดถ้าเกิดสมมติชีวิตเราชีวิตหนึ่งมันกำลังบ่งชี้ว่ามันอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวของการกระทำของเราที่มันผ่านมาเท่านั้นเองเราจึงไม่ได้ให้ค่ามันเท่าไหร่นักเราจะให้ค่าจากบางสิ่งอย่างเช่นสิ่งเราฟูมฟักมันมาเราทำมันอย่างเป็นระบบให้เราก็เรียนรู้ระบบนี้สามารถที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้จริง รวมไปถึงการลงทุนการหาเงินถ้าเราเรียนรู้จักระบบของเราได้อย่างชัดเจนเรารู้ว่าระบบมีเพียงแค่ไม่กี่ระบบเท่านั้นที่มันจะเหมาะกับเราและมันก็สามารถหาเงินได้อย่างแท้จริงนี่แหละจะเป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกกับเราตลอดเวลาว่าจงหาระบบของเราให้ได้มากที่สุดและสมองมันก็จะตามระบบของเราอย่างละเอียดถี่ถ้วนและอย่างเป็นระเบียบตามไปเมื่อสมองสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าชุดความคิดแต่ชุดความคิดจะไม่ได้เดินตามกรอบที่ควรจะเป็นถ้าเกิดสมมติความคิดเรามีอิสระต่อกันเหมือนชุดความคิดหนึ่งคิดอย่างนี้อีกชุดความคิดหนึ่งก็จะคิดอย่างนั้นเมื่อสองความคิดนี้มันไม่ลงรอยกันแต่มันสามารถเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้อย่างไรนั่นคือหน้าที่ของสมองสมองนั้นทำให้อย่างซับซ้อนแต่ความซับซ้อนนี้ก็ยังเป็นระบบระเบียบของมันอยู่ดีต่อให้เราเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนวันนี้เราอาจจะยังเปลี่ยนความเชื่อของเราไม่ได้ถ้าเราไม่มีมูลเหตุที่มันหักล้างความเชื่อเดิมได้มากเพียงพอแต่ความเชื่อนี้มันกำลังจะสะท้อนไปยังจุดที่เรียกว่าอนาคตของความคิดเราชุดความคิดจะถูกปรับเปลี่ยนแปรผันไปตามเหตุการณ์ที่เราพบเจอยิ่งเราพบเจอเหตุการณ์อะไรความคิดของเราก็จะผกผันตรงกันกับเหตุการณ์ที่เราพบเจออยู่ทุกวันอยู่แล้วนั่นจึงแปลว่าเหตุการณ์นั้นมีอิทธิพลต่อระบบความคิดและการตัดสินใจของเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ตัวว่าความคิดของเราเปลี่ยนแปลงไปแต่ถ้าสมมติเราสังเกตตัวเองจริงๆเราจะค้นพบว่าชีวิตของเรานี้ไม่ได้เป็นรูปแบบเดิมอีกต่อไปมันพยายามจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและแก้ไขให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมากขึ้นเรื่อยๆกับดักของความคิดก็คือความคิดที่เรามักจะเชื่อว่ามันเป็นระบบแต่จริงๆมันคือระบบใหม่ที่เราไม่เคยตั้งค่ามันถ้าสมมติว่าระบบความคิดเป็นอิสระจากความคิดของเราเองหรือระบบที่เราสร้างขึ้นมานั่นแปลว่าเราควบคุมมันได้เพียงแค่ครึ่งเดียวแต่ครึ่งหนึ่งมันคือนิสัยของเราทุนเดิมของเราสันดานดิบที่เราสะสมสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วนสิ่งนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนลึกที่แต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกันแต่ในมุมของผมผมเชื่อว่าเราทุกคนเกิดมาไม่ได้สมองเปล่าๆเรามีชุดความรู้เดิมชุดความคิดเดิมผ่านพฤติกรรมผ่านนิสัยผ่านฮอร์โมนรวมถึงผ่านเหตุการณ์ที่มันหล่อหลอมให้เราเป็นทุกวันนี้เรียนรู้ว่าระบบนี้ไม่มีทางที่จะเป็นระบบของเราได้ 100% แต่เราจะเชื่อมโยง synchronize กับธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมรวมถึงซิงก์กับอดีตว่าเราจะทำอย่างไรให้มันดีและสมบูรณ์ที่สุดเขาเรียกว่าใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเองสิ่งที่เรารับรู้ทั้งหมดก็ย่อมเป็นเพียงแค่ชุดความคิดหนึ่งเท่านั้นเช่นเงินมีค่าหรือความสุขคือสิ่งที่เราต้องการถ้าเกิดสมมุติว่าสมองเราเห็นภาพว่าเงินมีค่าเราก็จะตามหาเงินนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องของระบบของมันรวมไปถึงถ้าเกิดสมมติความสุขคือสิ่งที่เราต้องตามหามันเราก็เพียงแค่ตามหามันเท่านั้นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตามหาความสุขเราจะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร จนกระทั่งเราตามหามันพบเจอมันเราก็จึงได้คำตอบว่าสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องพบเจอมันไปทั้งชีวิตความสุขนี้ไม่ได้แปรผันตรงกันกับความคิดของเราแต่มันอยู่ที่มุมมองของเราเมื่อมุมมองนี้สะท้อนมาจากความคิดเบื้องลึกและมันทำอย่างไรให้มันเป็นระบบเพื่อเราพบเจอความสุขมันก็จึงตั้งค่ามันขึ้นมาใหม่สมองนี้จะรู้ว่าความสุขนี้หาได้ไม่ยากอย่างเช่นเราชอบความสบายเลยตีค่าความสบายคือความสุขแต่แน่นอนระบบของเราต้องสร้างมันขึ้นมาว่าความสุขที่อิงจากความสบายไม่ได้เป็นความสุขที่สมบูรณ์เท่าไหร่นักมันจึงจำเป็นต้องขวนขวายขยันหมั่นเพียรหรือที่เรียกว่าเราต้องเอาความคิดของเราประสบการณ์ของเราสอดแทรกเข้าไปจากความคิดเดิมในสิ่งที่ธรรมชาตินั้นตั้งค่าให้กับเรานั่นแหละจึงเป็นระบบที่สมบูรณ์กว่าแน่นอนระบบที่สมบูรณ์ที่สุดไม่มีอยู่จริงผมเน้นย้ำแบบนี้เป็นประจำมันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างขยันหมั่นเพียรอดทนมุมานะมุ่งมั่นรวมไปถึงรุดหน้าไปยังสิ่งที่ควรรุดหน้าเดินทางให้ถูกทางทิศทางสำคัญกว่าความเร็วสิ่งเหล่านั้นมันหล่อหลอมให้ระบบของเรานี้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบของเราแข็งแกร่งสมองเราก็จะโน้มเอียงไปตามระบบนั้นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสุดท้ายนี้มูลค่าของความคิดจึงเป็นการตีค่าของภาวะมวลรวมที่เราประสบพบเจอไม่ใช่ปัญหาที่แก้กันได้ง่ายดายถ้าเกิดสมมติว่าเราจะแก้ปัญหาหนึ่งโดยความคิดผมคิดว่านั่นอาจจะเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งของความคิดเท่านั้นเองการแก้ไขที่ดีที่สุดเริ่มต้นจากความคิดก็จริงแต่มันต้องใช้คำพูดและการกระทำต่อไป อย่าลืมเด็ดขาดที่จะ tracking ติดตามพฤติกรรมของตัวเองว่าระบบความคิดของเราเป็นเนื่องมาจากสิ่งใดถ้ามันเนื่องมาจากสิ่งที่ดีทำต่อไปแต่ถ้ามันเนื่องมาจากสิ่งที่ไม่ดีจงปรับปรุงแก้ไข ดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่รูปแบบอยู่ที่ผลลัพธ์ในสิ่งที่เรากระทำถ้าความคิดนี้คำพูดนี้มันส่งผลให้อีกคนหนึ่งรู้สึกไม่ดีจงปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเหมาะสมขึ้นสมดุลขึ้นรวมถึงการกินก็เช่นเดียวกันถ้าเรากินอะไรโหตะบี้ตะบันกินจนลืมไปว่าสิ่งที่เราควรกินที่สุดรับประทานที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เป็นจังฟู้ดหรือว่าอาหารที่มันเสริมสร้างให้ร่างกายนั้นทรุดโทรมแต่มันกลับกลายเป็นคลีนฟู้ดหรืออาหารที่พอดีเพียงพอกับร่างกายแต่ละวันนั่นแหละจึงเป็นระบบความคิดใหม่จงเสริมสร้างมันไม่ว่าเป็นการเงินการลงทุนหรือการใช้ชีวิตมันคือสิ่งเดียวกันหลอมรวมเข้าด้วยกันให้เราก็จะมีความสำเร็จจากสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่ามันจะทำได้อย่างสิ่งที่เราหมุดหมายเอาไว้จริงๆผมขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนที่พยายามฝึกฝนความคิดของตัวเองพยายามเสพสื่อในสิ่งที่เราไม่เข้าใจพยายามฟังในสิ่งที่เราสนใจใคร่รู้แต่วันนี้เรายังไม่ได้ตระหนักรู้ทั้งหมดไม่เป็นไรวันหนึ่งคุณจะตกผลึกจากสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนขอให้คุณตั้งใจทำเพียรพยายามในสิ่งที่ควรทำและชีวิตของคุณก็จะเป็นในทางสิ่งที่ควรเป็นอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ